EverBrite รุ่นใหม่ใช้แบตเตอรี่ 3A 3 ก้อน ความสว่างสูงสุด 300 lumens แสงมี beam ไปได้ไกล นอกจากนั้นยังมีแสงแดง แดงกระพริบ แล้วก็แสงเขียว เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday ไฟฉายราคาไม่แพงยี่ห้อ EverBrite เครือเดียวกับ Great Star เครือเดียวกับที่ผลิต Swiftech Mossy Oak Work Pro นะ ตัวนี้เนี่ยทางโอรดาแบตเตอรี่เขาส่งมาให้รีวิว เป็นไฟคาดหัวราคาถูกๆ ใช้ง่ายๆ ใช้ถ่าน 3A ธรรมดา ใส่ถุงพลาสติกมาแบบนี้ เดี๋ยวแกะดูพร้อมๆกันเลยนะ ไฟฉายอย่างที่เคยย้ำไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องแรงต้องถล่มทลายต้องลุกเล่นต้อง 5-6 พันเสมอไป ก็channel เรามีรีวิวตั้งแต่หลายๆพันจนถึงหลักสิบก็มีนะ อย่างตัวนี้ก็น่าจะหลักสิบนะ ไม่น่าจะเกินร้อยมี 3 สีส้ม สี blue คล้ายๆสีคราม สีชมพู สาย headband กับตัวไฟฉายจะเป็นสีเดียวกัน เดี๋ยวผมเลือกเอาสักตัวมารีวิวแล้วกัน สีส้มแล้วกันนะ headband เป็นแบบทางเดียวแบบนี้ แล้วก็ยืดได้เยอะแล้วก็ปรับเพิ่มได้เยอะเผื่อเราจำเป็นต้องคาดทับบนหมวก หรือว่าคาดกับอุปกรณ์อย่างอื่น ตัวนี้ปรับ ขึ้นลงได้แบบนี้ประมาณ 90 องศาเลยปรับลงนะ ทางด้านเงยขึ้นเนี่ยปรับไม่ได้ใช้แหงนหน้าเอาเอง ถ้าเผื่อจะเป็นต้องดูอะไรบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแหงนหน้าดูอยู่แล้วใช่ไหมสายนี่ถอดได้ เปิดตรงนี้มาแล้วก็ถอดทางนี้ได้เลยเนี่ยง่ายๆเลย มีสกรีนคำว่า EverBrite แบตเตอรี่ตัวนี้เปิดตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นลังถ่าน ใส่ถ่าน 3A 3A เป็น alkaline ได้ alkaline แบบใช้ทีเดียวทิ้งอย่างพวกที่เราใช้กัน Panasonic Duracell อะไรพวกนี้นะ แต่อันนี้เป็น Voniko ของ Mr. DIY หรือว่าจะใช้ nickel metal hydride 1.2 โวลต์ที่เราเรียกว่าถ่านชาร์จนะ อันนี้ของ e-gear นะ 1.2 โวลต์ ก็ 750 มิลลิแอมก็ใช้ได้ นะครับ หรือว่าจะใช้ตามยุคสมัยช่วยกันลดโลกร้อนก็ใช้ลิเธียมไอออน 1.5 โวลต์ ในตัวอย่างนี้เป็นยี่ห้อ Xtar ดีที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เคยทดลองใช้แล้วเคยรีวิวมา ใส่ถ่านก็ใส่ตามทิศทางเขาเลยนะ ดูใกล้ๆ ก็จะมีทิศทางใส่สลับก้อนกันใส่เรียงกันไปแบบนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่คนสูงอายุก็คงจะชินกับระบบการใส่ถ่านพวกนี้อยู่แล้ว ก็จะเป็นแรงดัน 4.5 โวลต์ สวิตช์จะใช้ควบคุมด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียว มียางกันน้ำอ๋อผมลืมบอกไปว่าตรงขอบของช่องใส่แบตนี่เขาก็มีซีลกันน้ำมาให้นะครับ ก็คือกันน้ำได้ในระดับหนึ่งเลย เดินตากฝนอะไรเนี่ยได้ไม่มีปัญหา ตัวสวิตช์ควบคุมด้วยตัวนี้ตัวเดียว กดไปทีหนึ่งก็ติดมาที่แสงขาวก่อนเลยเขาจะมีอยู่ 5 โหมดแสง แสงขาว high เนี่ยเขาบอกไว้ว่า 300 Lumens runtime 4 ชั่วโมง ก็คงจะเทียบกับแบต alkaline เนาะ beam distance 110 เมตร มุมค่อนข้างจะกว้าง แล้วมี spot ตรงกลางด้วย เดี๋ยวผมทดลองแสงภายนอกให้ดูเพราะทีแรกกะว่ามันเป็นไฟฉายเบื้องหน้าธรรมดาก็เลยจะรีวิวบนโต๊ะนี่แหละ แต่พอมันมี spot มาแบบนี้ spot ค่อนข้างจะดีด้วยก็เลยเดี๋ยวไปลองข้างนอกให้ดูด้วยปรากฏไปอีกทีหนึ่งในแคตตาล็อกเขาเรียกว่า medium แต่จริงๆผมเรียกว่า low แล้วกันมีแสงขาวจะมี high กับ low low นี่ลดลงไปครึ่งหนึ่งคือ 150 Lumens runtime ได้ถึง 10 ชั่วโมง แล้วก็ beam distance เขาบอกว่าได้ 70 เมตร แสงขาวจะมีแค่ 2 ตัวนี้พอกดอีกทีหนึ่งก็จะมาที่แสงแดง คงไม่ได้นับเป็นระยะทางเป็น distance เป็นอะไรต่ออะไร เน้นการใช้งานเบื้องหน้า อ่านหนังสือของใกล้ๆ หลบเลี่ยงการรบกวนของแมลงอะไรพวกนี้ใช้งานได้ครับในระยะประมาณ 1 เมตรแล้วกัน ต่อมาเป็นแดงกระพริบใช้ส่งสัญญาณตัวระบุตำแหน่งเป็นอะไรแล้วแต่เราจะตกลงกัน แดงกระพริบมันก็สว่างเท่าแดงเพียงแต่ว่ามันกระพริบด้วย คลิกไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแสงเขียว สว่างมากกว่าแสงแดงธรรมชาติของแสงเขียว ถ้ากำลังวัตต์เท่ากันเนี่ยมันสว่างมากกว่าแสงสีน้ำเงินสีแดงอยู่แล้ว 5 โหมด 3 สี คลิกอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการปิดไปละเปิดมาใหม่เขาจะมาติดที่ High Low แดง เวียนไปแบบนี้ ตัวนี้มันมีพิเศษมันไม่ต้องวนโหมดอยู่ที่ High หรืออยู่ที่ Low เนี่ยเราจะปิดเราไม่ต้องวนใบแดงใบแดงกระพริบไปเขียว กดค้างไว้ 2 วินาทีก็จะดับแบบนี้ ดับไปเลย ไม่ต้องวนโหมดนะพอเปิดมาใหม่จำแสงสุดท้ายจำแสงเดิมด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ตั้งที่แดงไว้ก่อนว่าเขาจะจำไหมผมจะกด 2 วินาทีนะ 1 2 ดับ ดับไปแล้วพอผมเปิดขึ้นมาใหม่ ก็ติดที่แดงเหมือนเดิมนะครับแสงหลักตัว emitter หรือหลอดหลักนี่น่าจะเป็น LED 3535 นะของจีน แต่ว่าเป็น LED ตัวที่นิยมใช้ในไฟฉายของค่ายจีนอะที่ทำกันมาเยอะๆนะช่วงหลังๆเนี่ย ใช้ 3535 ทั้งนั้นเลย ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น 2835 หรือว่าเป็นเบอร์อะไรนะ ตัวแดงกับเขียวเนี่ยเรื่องของแสงเรื่องของโหมดเนี่ยรู้แล้วว่าตัวนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่ามัน จำโหมดสุดท้ายได้มันปิดกลางทางได้ มันใช้ถ่านได้หลากหลายขนาดนี่ถ้าจะเอาไป modify เอาไปดัดแปลงใส่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์ได้ไหม ก็บอกว่าใส่ได้ใส่ตรงนี้แล้วทีนี้ท่านจะต้องคิดเรื่องการทำพอร์ตชาร์จอีกนะ ต้องใช้วงจรใช้โมดูลชาร์จเข้าไปอีกมันจะใส่ได้หรือเปล่า ถ้าเผื่อท่านทำได้ก็ทำนะผมแกะให้ดูก็ได้ ตัวนี้ผล test เนี่ยผม test ไว้ให้แล้วว่าการกินกระแสสูงสุดเขาเนี่ยประมาณ 240 มิลลิแอมแล้วก็การที่จะหาถ่านพวก ลิเธียมไอออน 1.5 โวลต์มาใส่ยี่ห้อที่ไม่ค่อยราคาสูงนักก็ได้ เพราะว่ายี่ห้อพวกนั้นนะมันจ่ายกระแสได้ไม่สูงมากอยู่แล้วเนี่ยโมดูลเขาเป็นแบบนี้ heatsink ใหญ่ดีเลยฮะระบายความร้อนได้ดีมาก ทุกอย่างก็จะรวมอยู่ในบอร์ดนี้เลยทันสมัยฮะดีวงจรดี แล้วก็มี ซิลิโคนกรีซเนี่ยหนามากเลยหนาประมาณ 1.4 มิลกว่าๆเกือบ 1.5 มิลเลย แล้วแผ่นใหญ่ ตัวฐานหลอดเองก็ใหญ่อยู่แล้วฐานหลอดนี้ 1.5 มิลเลยอลูมิเนียมเหมือนกันแปะคืนเข้าไปสายไฟอะไรก็ใช้ของดีมีคุณภาพแหละระมัดระวังนิดนึงอย่ามือไปโดนตรงหน้า LED นะครับถ้าเผื่อบังเอิญไปโดนก็ใช้แอลกอฮอล์ชุบกระดาษเช็ดไว้หน่อยไม่งั้นมันจะเสียเร็วเนาะคืออันนี้คือเอาเปิดมาให้ดูเฉยๆถ้าท่านสามารถที่จะซื้อลิเธียมโพลิเมอร์มาใส่แทนตรงนี้ได้แล้วก็ซื้อโมดูลชาร์จมาใส่ตรงนี้แล้วก็เจาะ พอร์ตชาร์จตรงนี้ได้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ท่านจะทำแต่ว่าผมมองว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปในระดับให้เด็กๆใช้ไปแคมป์ไปค่ายติดรถไว้ติดกล่องเครื่องมือไว้สำรองเวลาฉุกเฉินเวลาไม่ได้ชาร์จลืมชาร์จไฟฉายตัวหลักแต่ก็ยังมีของให้ใช้อยู่ ก็ใช้ตัวนี้เกินกว่าคำว่าแก้ขัดไปได้เยอะเลยแสง beam เขาเนี่ยไกลพอสมควรเลยตอนที่ผมถ่ายเนี่ยผมถ่ายรีวิวแสงมาก่อนเพราะฉะนั้นผมจะรู้แล้วละว่าแสงจริงๆมันเป็นยังไงเพราะปกติผมจะถ่ายเรียงลำดับกันไปนะเดี๋ยวจะมาทดลองแสงของ EverBrite รุ่นใส่ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับไม่รู้จะเรียกรุ่นอะไรเหมือนกันเรียกรุ่น 3A 3 ก้อนแล้วกันอันนี้ใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ของ Xtar 3A ลิเธียมไอออน 1.5 โวลต์ทดลองแสงกันเลยเปิดมา step แรกจะเป็นแสงขาวที่เขา default มาเลยแสงขาว high เดี๋ยวจะลองปิดไฟก่อนนะครับมืดๆอันนี้มืดเลยนะเปิดมาใหม่ มี spot ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับดูนะมี spot ที่พื้นแล้วก็มี spill ก็กว้างพอสมควรเลยได้เรื่องได้ราวเลยสวยนะสีกับที่คิดไว้เยอะเลยแล้วพุ่งไกลด้วยนะ ตามสเปคก็บอก110 เมตรผมลองในที่ระยะประมาณสัก30 เมตรนะที่ต้นกล้วยนะ30 เมตร แผ่นมาตรงนี้ก็ประมาณ20 เมตรเท่านั้นตรงกำแพงสีขาวก็ดีเลยใช้ดีเลยที่ทึบๆหน่อยอย่างเช่นตามต้นไม้ก็ยังเห็นนะครับ spill ก็เห็นชัด ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยได้เลยทีแรกหวังผลไว้ว่าแค่เบื้องหน้านะอีก step หนึ่งฮะเป็น low ลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งเลย แต่ก็ยังเพียงพอนะในระยะ 20 เมตรเนี่ยยัง มองเห็นได้สบายตาเลย 20 เมตรที่กำแพงด้านในสีขาวเนี่ยลองไปดูไกลๆสักนิดนึง ที่ 30 เมตรก็ยังเห็นนะที่ต้นกล้วย สีจะทึบกว่านะฮะที่ต้นกล้วยนั้นสีออกจะเป็นทึบๆมืดๆจะ absorb จะกินแสงมากกว่าเอาดูที่แสงแดงบ้างก็อาจจะไม่ได้หวังผลไกลมากนะครับที่พื้นเบื้องหน้าประมาณสักเมตร2เมตรนี่ก็พอไหวนะเนี่ยที่พื้นนี่นะตอนนี้มองเห็นอยู่นะครับ2 เมตรเอง ที่มือนี่ตอนนี้ประมาณเมตรเดียวสว่างดีมากเลยแล้วก็แดงกระพริบนี่ก็เท่ากันฮะสว่างเท่ากันแต่ว่ากระพริบด้วย ต่อมาเป็นสีเขียวสีเขียวนี่สว่างกว่านะที่พื้นระยะ2 เมตร3 เมตรเนี่ย เห็นได้เลยสีเขียวส่องเห็นเลย สีเขียวโดยธรรมชาติเขาสว่างกว่าอยู่แล้วนะครับ วนกันมาอีกทีก็จะมาเริ่มที่ high นะครับ แสงขาวดีนะ 6,500K เนี่ย จริงๆคาดหวังไว้ว่าแค่เบื้องหน้าได้นี่ก็โอเคแล้วพอดีเขามี spot ด้วย ก็เลยเอามาลอง กลางแจ้งดู ดีเกินคาดครับ วัสดุความประณีตอยู่ในเกณฑ์ที่คุ้มค่าคุ้มราคานะไอตัวแก๊ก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 นี่ก็ไม่ได้บอบบาง heat sink ก็มองเห็นตรงนี้เลย ถ้าใส่ถ่าน alkaline 1.5 โวลต์เนี่ยหรือว่าลิเธียมไอออน 1.5 โวลต์เนี่ยจะสว่างกว่านิกเกิลเมทัลไฮไดรด์มันแหงอยู่แล้วครับ ตัวนี้ 1.2 โวลต์ไง มันจะไปสว่างเท่า 1.5 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังใช้งานในระยะทำงานในระยะเบื้องหน้า ถ้าท่านที่มีถ่านนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์อยู่แล้วก็เอามาใช้ได้เลยฮะกว้างมาก beam 90 กว่าองศาเลยเป็น100องศาเลย spot คมได้ไปได้ไกลพอสมควรเลย ที่ชอบคือมันปิดกลางทางได้ ถึงแม้จะต้องกด 2 วิ แต่ว่าก็ดีกว่าต้องไปกดวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ สวยทุกสีเลย เอาไว้ ให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้หรือว่าไว้ใช้เองก็ได้ เด็กๆจะไปแคมป์ไปค่ายไปเที่ยวอะไรกันก็เอาอย่างเงี้ยติดกระเป๋าให้ไปใช้ถ่านสมัยนี้พวกถ่านชาร์จอย่างเนี้ยนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เนี่ยอายุการใช้งานหลังจากชาร์จแล้วเนี่ยนานนะครับ การันตีไว้เป็นปีอะแต่ว่าเอาจริงๆผมว่าสัก3เดือน4เดือน5เดือนเนี่ยสบายสบายเลย แล้วก็ยิ่งไอ้พวกนี้ลิเธียมไอออน 1.5 โวลต์เนี่ยโอ้โหอายุการเก็บรักษาหลังจากการชาร์จเนี่ยอยู่ได้นาน ไม่บวมไม่มีน้ำกรดไม่มีอะไรมาไหลมาเน่าด้วย ถ้าใส่ alkaline เนี่ยต้องเอายี่ห้อดีๆหน่อยที่ไว้ใจได้หน่อย อย่างของไทยก็จะมีของ Patriot ราคาถูกหน่อยก็ของ Mr. DIY Vonico อะไรพวกนี้หรือว่า Panasonic ใช้ได้ เขาบอกว่า runtime 4 ชั่วโมง แต่เราก็ไม่ได้เปิดตลอด 4 ชั่วโมงอยู่แล้วไง pattern แสงจะเป็นแบบนี้นะครับ spot อันนี้ผมปรับ speed ไว้ไม่ตรงนะมันจะเลยภาพจะขึ้นเป็นริ้วๆนิดนึง แต่ว่ามองด้วยตาไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นแน่นอน อันนี้ผมขี้เกียจปรับ speed กล้องแล้ว เดี๋ยวมันจะทำให้อย่างอื่นเพี้ยนไปด้วย ผู้ที่นำเข้ามาจำหน่ายก็คือโอรดาแบตเตอรี่เนี่ยเขาส่งมาให้ ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามีเข้ามาหรือยัง แล้วก็ตั้งราคาเท่าไหร่ ขายเนี่ยผมว่าไม่แพงแน่ คุ้มเลยกับสำหรับแสงแบบนี้จำแสงสุดท้ายได้ มีแสงหลัก2ระดับที่เพียงพอต่อการใช้งานเลย แสงแดงแสงเขียวที่มาเป็นแสงช่วยเนี่ยก็ใช้งานได้จริงจัง การเลือกใช้ ถ่านเลือกใช้แบตเตอรี่ก็ใช้ได้หลากหลาย ผมจะใส่ลิงก์ของผู้จำหน่ายแล้วก็ลองถามกันดู หรือว่าถ้าเผื่อเขามีจะมาจำหน่ายแล้วผมอาจจะใส่ลิงก์ตรงไปที่ตัวสินค้าเลย ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ